ทองคำแข็ง ทำไมโลกกำลังสั่นคลอน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โลกการเงินกำลังเข้าสู่จังหวะเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ทุกครั้งที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อน ราคาทองคำก็มักจะแข็งขึ้นราวกับเป็นเงาตามตัว แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่มันลึกกว่านั้นมาก มันไม่ใช่แค่ตัวเลขขึ้นลงบนกราฟ แต่มันคือการสะท้อนอำนาจและความเชื่อมั่นของทั้งโลก ลองนึกภาพดูครับ ถ้าค่าเงินที่ทั้งโลกเคยยกย่องว่ามั่นคงที่สุด อย่างดอลลาร์สหรัฐ เริ่มถูกสั่นคลอน สิ่งแรกที่นักลงทุนจะทำคืออะไร พวกเขาจะรีบหาที่หลบภัย และที่หลบภัยนั้นก็คือทองคำโลหะสีทองที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ ไม่มีรัฐบาลไหนควบคุมได้ และมีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นพันปี ตอนนี้ดอลลาร์กำลังเจอกับความท้าทายรอบด้านหนี้สาธารณะของสหรัฐทะลุระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เกินกว่า 34 ล้านล้านดอลลาร์ทำให้ตลาดเริ่มตั้งคำถามว่า ระบบการเงินนี้จะไปต่อได้แค่ไหน เมื่อบวกกับการที่ธนาคารกลางสหรัฐต้องใช้นโยบายการเงินผันผวน ขึ้นลงตลอดเวลาเพื่อคุมเงินเฟ้อและกระตุ้นเศรษฐกิจ โลกจึงเริ่มไม่มั่นใจเหมือนเมื่อก่อน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ดอลลาร์ไม่ใช่แค่เงินของคนอเมริกัน แต่คือเงินสำรองโลก มากกว่าครึ่งของการค้าระหว่างประเทศถูกชำระด้วยดอลลาร์ และกว่า 60%ของทุนสำรองระหว่างประเทศของธนาคารกลางต่างๆ ก็ถือเป็นดอลลาร์ นั่นหมายความว่าถ้าดอลลาร์อ่อนแรง โลกทั้งโลกก็สั่นสะเทือน ประเทศที่เคยพึ่งพาดอลลาร์เริ่มหาทางออกใหม่ มีการสะสมทองคำแทนการถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ข้อมูลล่าสุดจากปีนี้ชี้ว่า ธนาคารกลางจีน รัสเซีย อินเดีย และชาติในตะวันออกกลางกำลังเร่งซื้อตุนทองคำมากที่สุดในรอบหลายสิบปี การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนความไม่ไว้วางใจในเสถียรภาพของดอลลาร์อย่างชัดเจน แล้วมันส่งผลยังไงกับชีวิตของเรา คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่ค่าเงินบาทอ่อนแรง ข่าวก็จะบอกให้จับตาราคาทองคำเพราะมันมักจะดีดขึ้นแรงตามตลาดโลก ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์เองก็กำลังเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกัน ความเชื่อมั่นที่ลดลงทำให้ทองคำแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่หลายคนคิด หลายครั้งดอลลาร์อ่อนจริง แต่ทองคำกลับไม่ได้แข็งตามทันที เพราะตลาดยังมีตัวแปรอื่นเข้ามาแทรก เช่น ราคาน้ำมัน ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือแม้แต่พฤติกรรมของนักลงทุนสถาบันที่เข้ามาเก็งกำไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางช่วงเวลาทั้งดอลลาร์และทองคำสามารถแข็งพร้อมกันได้ โดยเฉพาะเวลาที่เกิดวิกฤตใหญ่ นักลงทุนทั่วโลกจะรีบกอดทั้งสองสินทรัพย์ เพื่อความปลอดภัย นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตาม ว่าเรากำลังอยู่ในโลกที่กติกาเก่าๆ อาจใช้ไม่ได้อีกต่อไป เมื่อดอลลาร์เริ่มถูกท้าทาย ทองคำก็กลับมาแสดงพลังอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ แต่ในฐานะสกุลเงินคู่แข่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าเงินกระดาษทุกชนิด ทุกครั้งที่ทองคำแข็ง มันไม่ได้สะท้อนเพียงความอ่อนแอของดอลลาร์ แต่ยังสะท้อนความกลัว ความไม่มั่นใจ และการเปลี่ยนขั้วของอำนาจโลกด้วย แล้วคำถามใหญ่ที่ต้องคิดก็คือ ถ้าดอลลาร์ไม่ได้ครองบัลลังก์ตลอดไป ทองคำจะกลับมาเป็นแกนกลางของระบบการเงินโลกจริงหรือไม่ หรือจะมีสกุลเงินดิจิทัลที่ธนาคารกลางพัฒนาขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิง คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้เราฟังเรื่องนี้อย่างไม่ใช่แค่ข่าว แต่เป็นสัญญาณเตือน เมื่อดอลลาร์อ่อน ทองคำแข็ง มันไม่ใช่เพียงเกมค่าเงิน แต่มันคือการเปิดโปงความจริงว่า โลกกำลังเตรียมเข้าสู่สมรภูมิใหม่ที่เราทุกคนต้องเผชิญ วันนี้คุณอาจยังรู้สึกว่ามันไกลตัว แต่ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณมีเงินเก็บ และมูลค่ามันหายไปครึ่งหนึ่ง เพราะค่าเงินผันผวน คุณจะยังนั่งเฉยๆอยู่ได้ไหม เรียนรู้ติดตามและไม่ปิดตาตัวเองกับการเปลี่ยนแปลง เพราะเกมนี้ใหญ่เกินกว่าจะมองข้าม และทองคำอาจเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ในวันที่โลกการเงินกำลังสั่นคลอน ดอลลาร์อ่อน ทองคำแข็ง เกมค่าเงินโลกกำลังเปลี่ยนขั้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังมาเยือน
ใครได้ใครเสีย เกมค่าเงินโลกที่พลิกขั้ว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อน ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะดีใจพร้อมกัน บางชาติรวยขึ้นทันตา แต่บางชาติกลับต้องเจ็บปวดราวกับโดนฟ้าผ่า สิ่งที่ซ่อนอยู่หลังการแกว่งตัวของค่าเงินโลกนี้ คือการแบ่งผู้ชนะและผู้แพ้ที่ชัดเจนยิ่งกว่าการแข่งขันกีฬาใด ๆ ดอลลาร์สหรัฐยังคงเป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ในการค้าระหว่างประเทศ การนำเข้าสินค้า การกู้ยืมระหว่างประเทศ รวมถึงหนี้สาธารณะของหลายประเทศก็ผูกกับดอลลาร์ ดังนั้นเมื่อดอลลาร์อ่อนค่า ความสมดุลนี้จะสั่นสะเทือนทันที ผู้ส่งออกบางประเทศได้ประโยชน์มหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน ประเทศที่กู้หนี้เป็นดอลลาร์จะเผชิญแรงกดดันที่อันตราย ถ้าประเทศหนึ่งมีหนี้สาธารณะมหาศาลที่ผูกไว้กับเงินดอลลาร์ การอ่อนค่าของดอลลาร์ทำให้เขาสามารถใช้เงินในประเทศตัวเองชำระหนี้ได้ถูกลง ดูเหมือนเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับประเทศที่ต้องนำเข้าสินค้าพลังงานหรืออาหาร ซึ่งราคาถูกกำหนดเป็นดอลลาร์ พอค่าเงินสหรัฐอ่อน ตลาดโลกก็ขยับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นทันที กลายเป็นว่าพวกเขาต้องจ่ายแพงขึ้น แม้จะใช้ดอลลาร์ที่อ่อนลงก็ตาม ประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน เหล็ก ถ่านหิน หรือสินค้าโภคภัณฑ์อื่น มักจะยิ้มกว้างเพราะได้เงินเพิ่มจากการขายของในราคาที่สูงขึ้น ขณะที่ประเทศผู้นำเข้ากลับต้องแบกรับต้นทุนมหาศาล ตัวอย่างล่าสุดก็คือยุโรปที่ต้องนำเข้าก๊าซและน้ำมัน เมื่อดอลลาร์อ่อน ราคาน้ำมันดิบกลับพุ่งขึ้นแตะระดับสูงทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแทนที่จะลดลง ตลาดทองคำก็ได้รับผลโดยตรงเช่นกัน เวลาที่ดอลลาร์อ่อน นักลงทุนทั่วโลกจะแห่เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ส่งผลให้ราคาทองคำพุ่งสูง ล่าสุดทองคำทะลุแนวต้านสำคัญอีกครั้ง จนแตะจุดสูงสุดใหม่ใกล้ 2,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขึ้นไปแตะระดับที่ไม่เคยเห็นมานานเกือบ 10 ปี การแข็งค่าของทองคำสะท้อนชัดว่า โลกกำลังหันหลังให้กับเงินกระดาษ และมองหามูลค่าที่แท้จริง ธนาคารกลางของแต่ละประเทศก็ใช้จังหวะนี้เข้ามาเล่นเกมด้วย คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าเป็นจีน อินเดีย หรือรัสเซีย การสะสมทองคำในช่วงดอลลาร์อ่อน คือการเสริมกรอบป้องกันระบบการเงินของตัวเอง ในขณะที่บางประเทศเล็ก ๆ ที่ยังต้องพึ่งพาเงินกู้จากต่างประเทศ กลับไม่มีโอกาสทำแบบเดียวกัน กลายเป็นว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศยิ่งขยาย ดอลลาร์อ่อนอาจดูเหมือนเป็นปัญหาของสหรัฐ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเขย่าเสถียรภาพการเงินของทั้งโลก ประเทศคู่ค้าสำคัญเริ่มไม่มั่นใจในค่าเงินที่เคยมั่นคงที่สุด แล้วถ้าถามว่าความน่าจะเป็นของอนาคตจะไปทางไหน ผม Money Journey มองว่ามี 2 เส้นทาง 1. คือดอลลาร์ยังคงรักษาสถานะเงินสำรองโลกไว้ได้ แต่จะถูกบีบให้แบ่งพื้นที่กับทองคำและสกุลเงินทางเลือกมากขึ้น อีกเส้นทางคือการที่ดอลลาร์ค่อยๆ สูญเสียความสำคัญอย่างช้าๆ และทองคำกลายเป็นศูนย์กลางสำรองใหม่ หากเทรนด์การสะสมทองคำของธนาคารกลางยังดำเนินต่อไป ความเป็นไปได้นี้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ โลกกำลังไม่รอให้สหรัฐเป็นคนกำหนดเกมฝ่ายเดียวอีกต่อไป ประเทศมหาอำนาจอื่นกำลังใช้จังหวะดอลลาร์อ่อน เพื่อสร้างพื้นที่ใหม่ในตลาดโลก และทองคำก็เป็นอาวุธหลักที่ใช้สู้ในสมรภูมินี้ แล้วเราจะอยู่ตรงไหนในเกมนี้ ถ้าคุณเป็นนักลงทุน คุณจะยังเก็บเงินสดในธนาคารที่มูลค่าอาจละลายไปทุกวัน หรือคุณจะเริ่มแบ่งพอร์ตบางส่วนไปยังสินทรัพย์ที่พิสูจน์ตัวเองมานับพันปี เกมค่าเงินโลกไม่ใช่แค่ข่าวเศรษฐกิจ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อชีวิตจริงของเรา ต่อราคาของทุกสิ่งที่เราซื้อ ต่อมูลค่าของเงินเก็บที่คุณหามาทั้งชีวิต ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปิดตาและตั้งคำถามกับโลกการเงินเก่าๆ เพราะทุกครั้งที่ดอลลาร์อ่อน มันไม่ใช่แค่การขึ้นลงของตัวเลข แต่มันคือเสียงเตือนจากอนาคตว่า โลกกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเล่นเกมอะไรกับดอลลาร์และทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาที่ดอลลาร์อ่อนค่าหรือทองคำแข็งค่า ไม่ได้มีเพียงนักลงทุนรายย่อยที่เคลื่อนไหว แต่เบื้องหลังจริง ๆ คือธนาคารกลางของแต่ละประเทศกำลังขยับตัวอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่เพียงแค่เฝ้าดูตลาด แต่ยังเป็นผู้จัดฉากใหญ่ของเกมค่าเงินโลกที่ทุกคนกำลังเล่นอยู่ ธนาคารกลางจำนวนมากเคยถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในสัดส่วนสูงมาก เพื่อใช้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ แต่ตอนนี้ความเชื่อมั่นในดอลลาร์สหรัฐ เริ่มสั่นคลอนจากหนี้สาธารณะที่พุ่งทะลุ 30 กว่าล้านล้านดอลลาร์ รวมทั้งนโยบายการเงินที่พลิกไปพลิกมา เพื่อตอบสนองต่อเงินเฟ้อและเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าแค่ในปีที่ผ่านมา ธนาคารกลางทั่วโลกได้ซื้อทองคำเข้าคลังสำรองรวมกว่า 1,000 ตัน ซึ่งถือเป็นสถิติสูงที่สุดในรอบเกือบ 50 ปี ตัวเลขนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถิติธรรมดา แต่มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ จากการถือเงินดอลลาร์ไปสู่การสะสมสินทรัพย์ที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาลใด ธนาคารกลางในฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐและยุโรป พยายามยืนยันว่าดอลลาร์ยังแข็งแกร่งและปลอดภัย ขณะที่ธนาคารกลางในฝั่งเอเชีย ตะวันออกกลาง และละตินอเมริกา กลับทยอยเก็บทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพวกเขาไม่เชื่อมั่นในคำพูดของวอชิงตันอีกต่อไป ลองมองไปที่จีนครับ จีนถือเป็นผู้ซื้อตุนทองคำรายใหญ่ที่สุดในโลกในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา การสะสมทองคำของจีนไม่ใช่เพียงการป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินดอลลาร์ แต่ยังเป็นการสร้างเครื่องมือเพื่อรองรับการใช้เงินหยวนในเวทีโลก ข้อมูลจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศชี้ว่า การใช้เงินหยวนในการค้าระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และการมีทองคำค้ำหลัง จึงทำให้จีนสามารถยกระดับความน่าเชื่อถือได้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า รัสเซียเองก็ทำแบบเดียวกัน หลังถูกคว่ำบาตรจากตะวันตก พวกเขาลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแทบจะหมด แล้วหันไปเก็บทองคำแทน ผลคือคลังสำรองรัสเซียมีทองคำในสัดส่วนสูงถึงเกือบ1ใน 4 ของทั้งหมด นี่คือยุทธการตัดขาดจากดอลลาร์อย่างเปิดเผย ส่วนตะวันออกกลาง โดยเฉพาะซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เริ่มเล่นเกมใหม่ด้วยการค้าขายน้ำมันโดยใช้เงินตราอื่นแทนดอลลาร์ และเก็บทองคำเข้าคลังเพิ่มขึ้นด้วย นี่คือสัญญาณว่าอำนาจของปิโตรดอลลาร์กำลังถูกท้าทายอย่างจริงจัง การซื้อทองคำของธนาคารกลางไม่ใช่แค่เพื่อความปลอดภัย แต่มันคือการส่งสารการเมือง พวกเขากำลังประกาศต่อโลกว่า ดอลลาร์ไม่ใช่คำตอบเดียวอีกต่อไป การมีทองคำคืออิสระจากการผูกพันกับสหรัฐ เรื่องราวมันไม่ได้เรียบง่ายตรงไปตรงมา เพราะในบางช่วงเวลา ธนาคารกลางก็ใช้ทองคำเป็นเพียงเครื่องมือสร้างความเชื่อมั่น ไม่ใช่เพื่อล้มดอลลาร์ทั้งหมด ความเป็นไปได้ในระยะสั้นคือ ดอลลาร์ยังคงเป็นเงินสำรองหลักของโลกต่อไป แต่ในระยะยาวบทบาทจะค่อยๆ ถูกแบ่งออกให้ทองคำและสกุลเงินใหม่มากขึ้น โลกไม่ได้เดินไปสู่การแทนที่โดยทันที แต่เป็นการค่อยๆ ปรับสมดุล หากกระแสนี้เดินต่อไปอีก 5-10 ปี เราอาจเห็นโลกที่เงินสำรองของธนาคารกลางถูกแบ่งเป็น 3 ส่วน คือดอลลาร์ ทองคำ และสกุลเงินภูมิภาค เช่นเงินหยวน หรือเงินยูโร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าธนาคารกลางแห่ซื้อทองคำมากเกินไป ราคาทองคำอาจพุ่งทะยานอย่างรุนแรงจนตลาดปั่นป่วน นักลงทุนรายย่อยจะเข้ามาเสริมแรงอีกทำให้ราคาทองคำไปแตะจุดที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน ความเป็นไปได้นี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่กำลังเกิดขึ้นจริง เพราะเรากำลังเห็นทองคำทะลุจุดสูงสุดใหม่แทบทุกปี เราในฐานะคนธรรมดาจะทำยังไง จะยืนดูธนาคารกลางเก็บทองคำแล้วปล่อยให้มูลค่าเงินออมของตัวเองถูกกัดกร่อน หรือจะเริ่มคิดใหม่ วางแผนใหม่ และเลือกปกป้องทรัพย์สินตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเห็นข่าวว่า ธนาคารกลางซื้อทองคำเพิ่ม คุณควรอ่านมันเหมือนอ่านแผนการเมืองโลก ไม่ใช่แค่ข่าวเศรษฐกิจธรรมดา เพราะพวกเขากำลังบอกเราว่า โลกกำลังเข้าสู่สมรภูมิใหม่ มันติดตามข้อมูลราคาทองคำ ค่าเงินดอลลาร์ ความเคลื่อนไหวของธนาคารกลาง และประเมินว่าพอร์ตการลงทุนของเราพร้อมจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงหรือยัง ถ้าไม่ วันนี้อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะเริ่มลงมือก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป นี่คือความจริงที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทำอยู่ และมันคือเกมที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะมองข้าม
ดอลลาร์กับทองคำ ความสัมพันธ์กลับด้านที่ไม่ตายตัว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา นักลงทุนมักจะเชื่อกันว่า ดอลลาร์กับทองคำมีความสัมพันธ์แบบตรงกันข้าม ถ้าดอลลาร์อ่อน ทองคำก็จะแข็ง ถ้าดอลลาร์แข็ง ทองคำก็มักจะอ่อน แต่ในความจริงแล้ว โลกการเงินซับซ้อนกว่านั้นมาก มีหลายช่วงเวลาที่ทั้งสองตัวเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน หรือแม้แต่สวนทางในรูปแบบที่ทำให้หลายคนงงจนขาดทุนย่อยยับ คนจำนวนมากยึดติดกับสูตรสำเร็จแบบง่ายๆ โดยไม่เข้าใจว่าตลาดไม่ได้มีเพียงปัจจัยเดียวที่กำหนดทิศทาง ค่าเงินดอลลาร์ได้รับอิทธิพลจากนโยบายการเงินของสหรัฐ การขึ้นหรือลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ และความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ในขณะที่ราคาทองคำก็ได้รับแรงหนุนจากเงินเฟ้อ ความไม่มั่นคงทางการเมือง และการเก็งกำไรของนักลงทุนสถาบัน ในช่วงวิกฤตใหญ่เช่นการระบาดของโรคโควิด ทั้งดอลลาร์และทองคำต่างก็แข็งค่าพร้อมกัน นักลงทุนทั่วโลกแห่ซื้อดอลลาร์เพื่อถือเงินสดสำรอง ขณะเดียวกันก็ซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นี่คือตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่า ความสัมพันธ์กลับด้านไม่ได้ทำงานเสมอไป เวลาที่เศรษฐกิจโลกเผชิญกับความไม่แน่นอนสูง นักลงทุนจำนวนมากไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เลือกทั้งคู่ ดอลลาร์ถูกถือเพื่อสภาพคล่อง ส่วนทองคำถูกถือเพื่อรักษามูลค่า ผลที่ออกมาคือทั้งดอลลาร์และทองคำพุ่งขึ้นพร้อมกัน ความเชื่อแบบดั้งเดิมจึงพังลงทันที ตลาดการเงินมีชั้นเชิงซ่อนอยู่ตลอดเวลา นักลงทุนที่คิดว่าตนเองเข้าใจสูตรตายตัว มักจะตกเป็นเหยื่อของความผันผวน ตัวเลขที่ดูเหมือนง่าย แต่จริง ๆ แล้วสะท้อนพลังของหลายปัจจัยรวมกัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้งดอลลาร์อ่อน แต่ทองคำไม่ขึ้นเลย เพราะราคาพลังงานกำลังลดลง หรือเศรษฐกิจโลกอยู่ในช่วงขยายตัว นักลงทุนจึงไม่เห็นความจำเป็นต้องถือทองคำเพิ่ม
ความน่าจะเป็นในอนาคตชี้ว่า เราจะยังคงเห็นภาพความสัมพันธ์กลับด้านระหว่างดอลลาร์กับทองคำในหลายช่วงเวลา แต่ไม่ใช่ทั้งหมด และยิ่งโลกเผชิญความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์มากขึ้น ความสัมพันธ์นี้จะยิ่งซับซ้อน นักลงทุนต้องระวังไม่ให้ตกอยู่ในกับดักความคิดง่าย ๆ ว่าดอลลาร์ลงเมื่อไหร่ ทองคำต้องขึ้นเสมอ คุณผู้ฟังครับ อยากชวนให้ลองคิดตาม สมมุติถ้าเกิดสงครามการเงินระหว่างมหาอำนาจโลก นักลงทุนจะหนีไปหาทั้งดอลลาร์และทองคำพร้อมกัน ราคาทองคำอาจพุ่งทะยานขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์ ขณะที่ดอลลาร์ก็แข็งค่า เพราะเป็นสภาพคล่องที่คนทั้งโลกอย่างต้องใช้ นี่คือภาพที่ตรงกันข้ามกับตำราที่เราถูกสอนมา อีกตัวอย่างหนึ่งคือ ในช่วงที่ธนาคารกลางสหรัฐ ปรับดอกเบี้ยสูงต่อเนื่อง แม้ดอลลาร์แข็งขึ้น แต่ทองคำก็กลับไม่ได้อ่อนลงตาม เพราะนักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัวจนกระทบทั่วโลก จึงยังคงถือทองคำต่อไป นี่คือหลักฐานว่าความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นเส้นตรง แต่เป็นเครือข่ายที่ซ้อนทับกัน ปัจจุบันมีนักวิเคราะห์จำนวนมากเชื่อว่า ความสัมพันธ์แบบกลับด้านระหว่างดอลลาร์กับทองคำจะอ่อนตัวลงเรื่อยๆ เพราะโลกกำลังเข้าสู่ระบบหลายขั้ว การซื้อขายน้ำมันด้วยเงินหยวน การสะสมทองคำของธนาคารกลางเอเชีย และการพัฒนาเงินดิจิทัลที่ออกโดยรัฐกำลังทำให้ดอลลาร์ไม่ใช่ตัวชี้วัดเดียวอีกต่อไป นักลงทุนรายย่อยที่ยึดสูตรเก่าๆ จะเป็นกลุ่มที่เสียหายมากที่สุด เพราะตลาดไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงแบบในหนังสือเรียนอีกแล้ว การวิเคราะห์ต้องมองทั้งเงินเฟ้อ ดอกเบี้ย ภูมิรัฐศาสตร์ ราคาพลังงาน และพฤติกรรมของกองทุนขนาดใหญ่ควบคู่กันไป อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าดอลลาร์อ่อนทองคำต้องขึ้น หรือดอลลาร์แข็งทองคำต้องตก เพราะความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก สิ่งที่ควรทำคือมองภาพรวม ติดตามข้อมูลอย่างรอบด้าน และอย่าลืมประเมินความเสี่ยงของตัวเอง ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามต่อว่า ถ้าวันหนึ่งโลกเผชิญวิกฤตที่รุนแรงกว่าเดิม คุณจะเลือกถืออะไร ดอลลาร์ที่ยังเป็นสภาพคล่องหลัก หรือทองคำที่พิสูจน์ตัวเองมาตลอดหลายพันปี หรืออาจจะต้องถือทั้งคู่เพื่อเอาตัวรอด นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการเข้าใจความสัมพันธ์ที่ไม่ตายตัวระหว่างดอลลาร์กับทองคำจึงสำคัญมาก เพราะถ้าเรายังยึดติดกับความคิดเก่าๆ เราอาจพลาดโอกาสและเจ็บหนักในวันที่ตลาดพลิกผัน ถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับมุมมองใหม่ เห็นความจริงว่าโลกไม่ได้เดินด้วยสูตรตายตัว แต่เดินด้วยความไม่แน่นอนที่เราต้องเรียนรู้จะอยู่ร่วมกับมันให้ได้
เกมค่าเงินโลกกำลังเปลี่ยนขั้วจริงหรือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับดอลลาร์และทองคำทุกวันนี้ อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่การเคลื่อนไหวของราคา แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเงินโลก ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือ ความเชื่อมั่นที่เคยมีต่อดอลลาร์กำลังถูกท้าทาย ขณะที่ทองคำกลับได้รับบทบาทใหม่ในฐานะสินทรัพย์หลักที่หลายประเทศเลือกเก็บสะสมแทน
ลองนึกภาพดูนะครับ ดอลลาร์เคยเป็นเงินที่ทั้งโลกต้องใช้ ทุกการค้าระหว่างประเทศ ทุกการกู้ยืมข้ามชาติ ล้วนผูกพันกับเงินดอลลาร์ แต่ตอนนี้เรากำลังเห็นภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ประเทศต่างๆ เริ่มทยอยลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และหันไปสะสมทองคำแทน การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเกมใหม่ ที่โลกการเงินจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หนี้สาธารณะของสหรัฐทะลุเกินกว่า 34 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ แต่ผลลัพธ์กลับทำให้ต้นทุนการกู้ยืมสูงขึ้น เศรษฐกิจชะลอตัว และความเชื่อมั่นในค่าเงินสหรัฐลดลงไปพร้อมกัน นักลงทุนจึงเริ่มมองหาทางออกอื่นที่มั่นคงกว่า ในด้านหนึ่ง ดอลลาร์ยังคงเป็นเงินสำรองหลักของโลก ธนาคารกลางส่วนใหญ่ยังต้องถือดอลลาร์ เพราะมันคือสภาพคล่องที่ใช้ได้ทุกที่ แต่ในอีกด้านหนึ่ง กระแสสะสมทองคำกำลังมาแรง ธนาคารกลางจีน รัสเซีย อินเดีย รวมถึงตะวันออกกลาง ต่างเร่งซื้อตุนทองคำมากที่สุดในรอบหลายสิบปี ข้อมูลล่าสุดระบุว่า ปริมาณทองคำที่ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อในปีที่ผ่านมา แตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ทศวรรษ 1970 โลกไม่ได้เดินไปสู่การล้มดอลลาร์อย่างรวดเร็ว แต่กำลังเดินเข้าสู่ระบบหลายขั้วที่ซับซ้อนขึ้น ดอลลาร์จะยังอยู่ แต่จะไม่ใช่เจ้าโลกอีกต่อไป ทองคำจะกลับมาเป็นศูนย์กลางร่วม และสกุลเงินใหม่อย่างเงินหยวน หรือเงินดิจิทัลที่ออกโดยรัฐ ก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หากแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไป อีก 10 ปีข้างหน้า เราอาจเห็นโลกที่เงินสำรองของธนาคารกลาง ถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ดอลลาร์ ทองคำ และสกุลเงินภูมิภาค ผลที่ตามมาคืออำนาจทางเศรษฐกิจจะกระจายออกไป ไม่มีชาติใดควบคุมระบบการเงินได้ฝ่ายเดียวเหมือนที่ผ่านมา ถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตใหญ่ขึ้นมาทันที เช่น ความขัดแย้งทางการเมืองระดับโลก หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรง นักลงทุนอาจวิ่งกลับไปหาดอลลาร์ เพราะยังคงเป็นสภาพคล่องหลักของโลกในระยะสั้น ขณะเดียวกัน ราคาทองคำก็จะพุ่งขึ้นพร้อมกันทำให้ตลาดเข้าสู่ภาวะผันผวนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่คือสิ่งที่ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังคิดตาม ความน่าจะเป็นไม่ได้มีเส้นทางเดียว โลกอาจไม่ได้เข้าสู่ยุคทองคำแทนดอลลาร์แบบเบ็ดเสร็จ แต่เป็นโลกที่หลายอำนาจแข่งขันกัน ผลคือทุกคนต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนสูงขึ้นกว่าที่เคยมีมา ถ้าเราปล่อยให้ยั่นสิ่งนี้ไป เราอาจปล่อยให้เงินออมและทรัพย์สินของเราถูกกลืนหายไปกับการเปลี่ยนขั้วที่กำลังเกิดขึ้นจริง ผมอยากชวนให้เราทุกคนตั้งคำถามกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่อวิเคราะห์เศรษฐกิจโลก แต่เพื่อวางแผนปกป้องอนาคตของตัวเอง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่คุณควรถามตัวเองคือ คุณจะยังเชื่อมั่นในดอลลาร์ต่อไป หรือจะเริ่มให้พื้นที่กับทองคำและทรัพย์สินอื่น เพื่อรับมือกับโลกใหม่ที่กำลังจะมาถึง ผม Money Journey ขอสรุปว่า เกมค่าเงินโลกกำลังเปลี่ยนขั้วจริง ไม่ได้เปลี่ยนในชั่วข้ามคืน แต่กำลังเปลี่ยนอย่างช้าๆ และมั่นคง ทุกครั้งที่ดอลลาร์อ่อนและทองคำแข็ง มันคือเสียงสะท้อนจากอนาคตว่า โลกกำลังเตรียมเข้าสู่สมรภูมิใหม่ และใครที่ไม่พร้อมก็อาจจะต้องจ่ายราคาที่แพงเกินกว่าจะรับได้ ถึงเวลาที่เราจะไม่ใช่แค่ผู้ชม แต่ต้องเป็นผู้เล่นที่รู้เท่าทันเกมการเงินโลก